สวัสดีจ้าพี่น้องปอปายสู่ผู้สู่คนจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาววันกินแซ่บคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้สาววันสิมาปิ้งหนูกับตำส้มสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้าหนูนาโตใหญ่ๆเลยจ้า ใส่ลงไปเลย หนูนาตัวใหญ่มากจ้ะพี่น้องจ้านี่ ทำกันย่างกันเลยจ้า แล้วขณะที่รอเราจะมาตำกุ้งเอ้ยตำกุ้งสดใส่บักหุ่งเฮิมด้วยพี่น้องจ้าเฮียพี่น้อง โอ้ตาย เฮียลงเขาพอดีจ้ะ มา มาดูวิธีตำส้ม กันเลยจ้า ใส่พริกลงไป แล้วก็กระเทียมจ้ะตำเลยจ้ะ คลิปนี้แบบตั้งกล้องยากมากพี่น้องจ๋า เฮ็ดผู้เดียวมันก็สิยากยากแหน่พี่น้อง บ่มีผู้ซอยเนาะ ตำพริกจนละเอียดแล้วเราก็ใส่ มะกอกกับมะเขือเทศลงไปจ้า ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มาปรุงเครื่อง ด้วยน้ำตาล มักหวานพี่น้อง ใส่หลายๆ ต่อด้วยอูมามิ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องจ๋า น้ำปลาร้าแสนอร่อยจ้า แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อย หน่อยอีหลีจ้ะ ซิมเบิ่ง อืม แซ่บพี่น้องจ๋า อืม ใส่กุ้งพี่น้อง ตำกุ้งสด บักหุ่งเฮิมพี่น้อง ว้าว นี่พี่น้องจ๋า ใส่บักหุ่งจ้ะ ใส่ลงไป เบิ่งหนูพี่น้อง ไฟอาจจะค่อย อืม น้ำลายแตกจ้ะ พี่น้องพี่น้องจ้า ตำบักหุ่งเฮิมใส่บักกอกจ้ะ ชิมเบิ่ง อืม บัดทีนี้ก็รอให้หนูมันสุกเด้อพี่น้อง อืม แซ่บๆ พี่น้อง